อัญเชิญพระเก่าแก่คือหลวงพ่อบึงสามพันนะฮะเอาออกมาทำพิธีสมโภช
ค่ะ อืม
โอ้โหแล้วก็มีเรื่องราวที่เขาเรียกปาฏิหาริย์ที่ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นพาไปดูภาพนี้เลยนะครับรูปที่มีคนเขาฮือฮากันนี่ครับ <laughs> เป็น หลวงพ่อบึงสามพันเนี่ยแยกออกได้มาด้านหน้าเนี่ยเป็นแปดองค์ด้วยกันภาพพระสงฆ์หนึ่งรูปกำลังอุ้มหลวงพ่อบึงสามพันนี่ฮะแต่กลับมาเป็นภาพแบบนี้ นะฮะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะใช้เทคนิคอะไรอะไรยังไงหรือเปล่า
อา
แต่ไปดูคนที่ใส่เสื้อขาวอยู่ด้านด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้แยกตามมาด้วย
ก็เออ ก็ปกติ
ก็ปกติดีชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่านี่เป็นปาฏิหาริย์ที่หลวงพ่อเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับ คนถ่ายเอาไว้ได้ครับชื่อว่าคุณสุดใจชื่นชมเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลกันจุ ผู้ใหญ่สุดใจยืนยันนะ ถ่ายแบบเอาไว้หลายรูปมากแต่ก็ไม่มีอะไรแปลกไปเลย กลับบ้านเสร็จพิธีปุ๊บไปเปิดรูปดูไปเจอรูปเมื่อกี้เข้าอะครับแกบอกขนลุกเลยกับภาพที่เห็นนะ
ค่ะ
แกบอกยืนยันเลยไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้หลอกลวงอะไรเลย
อืม
เออแยกออกมาผมก็พยายามดูแหละเออมันเป็นความผิดพลาดทางด้าน
เทคนิคหรือเปล่า
เทคนิคหรือเปล่า
กล้องหรือเปล่า อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
เออแต่ที่บอกไปเอ๊ะทำไมแล้วคนเสื้อขาวอยู่ด้านด้านหลังหลวงพ่อเนี่ย ไม่ไม่ไม่ขยายมาด้วย
ก็ปกติ อืม
นะครับ ผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ฮะภาพเนี้ยถ่ายจุดนี้ไว้ภาพเดียวจุดอื่นๆไม่เป็นนะฮะถ่ายไว้เยอะแต่ไม่เป็นเหมือนกัน หลวงพ่อบึงสามพันนี่ถือว่าเป็นพระเก่าแก่นะครับพบครั้งแรกในแหล่งน้ำบึงสามพันล่างเมื่อราวสักร้อยปีนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีงานสมโภชจัดขึ้นมานะครับครั้งนี้จัดขึ้นเพราะว่าอะไรฮะก่อนหน้านี้เว้นวรรคกันมานานประมาณสิบสองปีไม่ได้จัด
อืม
เนี่ยครั้งนี้ก็เลยจัดงานสมโภชก็เป็นที่นับถือของชาวบ้านชาวช่องที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม